ทุกโรงเรียนมีเรื่องเล่า เขาว่ากันว่าห้องสมุดของโรงเรียนคือแหล่งเก็บรวบรวมหนังสือ ทว่านอกจากความรู้แล้วมันอาจจะมีเรื่องราวลึกลับซ่อนอยู่ ซึ่งวันหนึ่งคุณอาจจะมีโอกาสได้เปิดอ่านมัน สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ FB The Series กับเรื่องโรงเรียนผีมีอยู่ว่า ตอนที่ 4 นิทานอีสปหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram บริการหาร YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณา สมัครง่ายใช้เมลตัวเองได้เลย ต่อเมลเดิมได้ทุกเดือน พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ประสบการณ์ยาวนาน ดูแลดุจญาติมิตร แจ้งมาว่ามาจากช่อง FB Movie จ่ายเพียงแค่เดือนละ 55 บาทเท่านั้น สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @bowchi5 การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงที่โดดเดี่ยว ปรารถนาอยากจะมีเพื่อนแท้ที่เข้าใจ และคอยเคียงข้างเธอตลอดไป ดั่งเพื่อนตาย อาทิเช่นสายป่าน เด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา เมื่อเห็นสิ่งไม่ถูกต้องก็เอาเรื่องราวนั้นไปฟ้องครู ซึ่งผอ.ก็รับเรื่อง แก้วบังคับขู่เข็นเพื่อน เพื่อให้เอาข้อสอบมาให้ลอก จนเพื่อนมีรอยช้ำตามมือ นานทำให้แก้วได้รับการลงโทษ ซึ่งผอ.ก็ขอบคุณสายป่านมากที่ทำหน้าที่พลเมืองดีนำเรื่องนี้มาแจ้ง และในจังหวะนั้นเอง ครูท่านหนึ่งก็เอาหนังสือพิมพ์มาให้ผอ.เพราะข่าวของโรงเรียนเราได้ขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์อีกแล้ว ซึ่งเป็นข่าวคดีครูหายอย่างสาบสูญญาติติดใจ เชื่อว่าถูกอุ้มฆ่าณตอนนี้ยังหาศพไม่เจอ และหลังที่สายป่านออกมาจากห้องผอ.ไม่นานเธอก็โดนสะกดรอยโดยแก้วและหมู่เพื่อน สายป่านรีบหาที่ซ่อน ซึ่งบังเอิญมาเจอกับห้องสมุดณที่นี้ช่างลึกลับชอบกลผู้คนไม่ค่อยเข้ามา และแล้วคราวซวยก็ได้มาเยือนเพราะแก้วได้หาตัวเธอเข้า แก้วไม่รีรอ รีบง้างมือพร้อมจะตบ โชคดีที่มีครูมาห้าม บอกว่านี่คือห้องสมุดห้ามส่งเสียงดัง สายป่านเลยรอดพ้นภัยไป ซึ่งแก้วก็ตะโกนบอกว่ากูก็ไม่อยากจะยุ่งที่นี่มากหรอก ซึ่งครูที่รับหน้าที่เป็นบรรณารักษ์มีนามว่านารินปิ่นทองคำสายป่านอยากจะตอบแทนครูเลยอาสาที่จะช่วยจัดห้องสมุด ซึ่งครูก็ไม่ปฏิเสธใดๆสายป่านเก็บหนังสือจัดเรียงอย่างเพลิดเพลิน จนกระทั่งเธอได้เจอกับหยดน้ำที่หล่นมาจากฝ้าเพดาน วันนี้ไม่มีฝนตก แถมน้ำก็ยังส่งกลิ่นเหม็นน่าสะอิดสะเอียน เธอก็ได้แต่สงสัยและปัง มีหนังสือเล่มหนึ่งตกลงพื้น เธอได้หยิบมันขึ้นมา มันเป็นหนังสือเก่า ดูจากปกก็พอจะเดาอายุ ซึ่งมันมีชื่อว่านิทานอีสปทันทีที่เธอจับต้องสัมผัสมัน น้ำบนเพดานก็ไหลออกมาอย่างรวดเร็ว และทันใดนั้นเองก็ได้มีมือหนึ่งมาจับต้องสัมผัสตัวเธอนั่นคือครูนารินที่มาแจ้งบอกว่าเย็นมากแล้วเธอกลับบ้านไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะมืดค่ำเสียก่อนสายป่านก็รับทราบเอาหนังสือไปเก็บชั้นวางซึ่งเธอก็เหลือบมองเห็นว่าในห้องนี้นอกจากหนังสือมันยังมีชั้นวางสารเคมีอาทิเช่นโพแทสเซียมไซยาไนด์อยู่สายป่านไปคุยกับครูก่อนจะจากลาถามว่าครูอยู่คนเดียวแบบนี้ไม่เหงาหรอคะซึ่งครูก็ตอบว่าไม่เหงาณตอนนี้ครูกำลังอ่านหนังสือพิมพ์สายป่านเลยอยากรู้อยากเห็นว่าหัวข้อข่าวที่เรื่องเดียวกับผอ.อ่านมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าสายป่านที่เป็นเด็กใหม่ยังไม่รู้เรื่องรอบตัวเกี่ยวกับโรงเรียนแห่งนี้เมื่อเธอได้เอ่ยถามครูก็พร้อมจะอธิบายว่าได้มีครูชายท่านหนึ่งหายตัวไปยังไม่ทราบสาเหตุญาติให้การว่าวันนั้นเขาก็มาสอนที่โรงเรียนตามปกติแต่พอตกเย็นก็ไม่ได้กลับบ้านไปครูหลายคนก็ได้บอกไว้ว่าห้องสุดท้ายที่เขาเข้ามานั่นก็คือห้องนี้หลายคนก็เริ่มนินทากันว่าเขาอาจจะตายและหายสาบสูญและข่าวลือนั้นก็ทำให้ใครหลายๆคนไม่กล้ามาใช้ห้องสมุดแต่ครูอยู่ที่นี่มาตั้งนานก็ยังไม่ได้เจออะไรเธอไม่ต้องกลัวหรอกมีแต่คนเขาลือทั้งนั้นว่าเจอแต่เรื่องแปลกๆนี่สายป่านเธอไม่เคยรู้เรื่องที่เขาลือกันบ้างเลยหรอว่าโรงเรียนนี้มันเป็นยังไงเมื่อครูจั่วคำถามมาเช่นนี้ความอยากรู้อยากเห็นของสายป่านก็ได้ก่อเกิดเลยไต่ถามว่าโรงเรียนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งครูก็พร้อมจะแถลงไขในเรื่องที่ว่ากันว่าเมื่อ 20 ปีก่อนเคยมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อพลอยพุ่มถูกเพื่อนนักเรียนกลั่นแกล้งโดยการกักขังเอาไว้ในห้องน้ำโดยไม่มีใครรู้ 3 เดือนที่พลอยต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในนั้นจนเธอตัดสินใจฆ่าตัวตายในห้องน้ำชั้นบนซึ่งตรงกับห้องนี้พอดีก่อนตายเธอได้เขียนระบายความเจ็บปวดสุดแสนทรมานลงไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งเพื่อนที่พลอยพุ่มอยากมีแต่กลับเป็นคนที่ทำร้ายเธอจนตายซึ่งครูก็เล่าด้วยน้ำเสียงที่อินจัดดังกับว่าเคยเกิดขึ้นกับตนซึ่งสายป่านก็เอาความเห็นว่าน่าเศร้านะคะคนอ่อนแอที่ถูกกลั่นแกล้งจนตายมันคงเป็นความเจ็บปวดในใจที่บอกใครไม่ได้ซึ่งครูก็อยากให้สายป่านมองมุมมองที่แตกต่างออกไปบางทีถ้าเธอเลือกที่จะบอกใครสักคนแบบนั้นมันจะดีกว่าเธอเองก็อย่าปล่อยให้เป็นแบบนั้นมีอะไรก็เล่าให้ฉันฟังได้คิดซะว่าครูเป็นเพื่อนคนหนึ่งซึ่งความอบอุ่นนี้สายป่านก็รับมันจากใจก่อนจะกราบลาครูเพื่อเดินทางกลับบ้านแต่ไม่ทันจะออกจากรั้วโรงเรียนลุงแดงก็ได้มาชนเข้าซึ่งนั่นคือลุงพานโรงกำลังเก็บขวดมากมายแถมยังกลิ่นฉุนเฉียวซึ่งลุงแดงก็บอกว่ามันคือสารเคมีเอาไว้คงสภาพเนื้อเยื่อมั้งเห็นช่วงนี้ในคาบวิทยาศาสตร์เขาเอาไปใช้กันบ่อยสายป่านก็เอะใจ ว่าทำไมเธอถึงได้กลิ่นแบบนี้ในห้องสมุดด้วยลุงแดงไม่ทันจะอธิบายครูนารินก็เรียกลุงแดงเพื่อไปใช้งานทำให้สายป่านไม่ทันจะทำอะไรมากนักก็ต้องกลับบ้านไปแต่แล้วในวันต่อมาเมื่อเธอมาโรงเรียนเธอก็อยากพิสูจน์เรื่องเล่าที่ครูได้บอกเมื่อวานว่ามีเด็กผู้หญิงถูกขังในห้องน้ำเลยไปดูห้องน้ำที่ว่าและทันทีที่เธอเปิดประตูอีแก้วกับพวกมันก็โผล่มาทำให้เธอโดนซัดเข้าไปด้านในตบหน้าจนได้รับบาดแผลซึ่งเธอก็พยายามโต้เถียงด้วยเหตุผลแต่เหตุและผลใช้ไม่ได้กับพวกไม่มีปัญญาแก้วเลยอยากให้เธอสำนึกผิดอยู่ในนี้ให้หนำใจและห้องน้ำที่ว่าก็โดนล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาสายป่านพยายามยิ่งไรก็เปิดไม่ได้และเมื่อเธอสอดสายตาปรากฏว่าห้องน้ำนี้มันเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนดังกับว่าคนที่เคยถูกขังตะเกียกตะกายเพื่ออยากออกไปและเธอก็ได้เจอเข้ากับดินสอที่ปลายของมันแบกเปื้อนบางอย่างอยู่และเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นก็ต้องร้องกรีดเพราะณที่นี้เป็นที่ตายของพลอยพุ่มเธอเลยยังคงสิงสถิตอยู่ที่นี่เธอกลัวจนใจขาดดิ้นเลือดไหลนองออกมาอย่างปริศนาและแล้วนางฟ้าก็ได้มาเยือนเพราะว่าครูนารินได้มาเปิดประตูให้เนื่องจากอยู่ชั้นล่างเลยได้ยินเสียงดังเอะอะครูนารินไต่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สายป่านก็ไม่ยอมเล่าใดๆและเดินจากไปท้ายที่สุดครูก็ได้ปิดห้องน้ำนี้อีกครั้งล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาอยู่ในห้องนี้อีกในส่วนสายป่านเธอได้กลับมาที่พักพร้อมกับทบทวนเรื่องที่เจอในวันนี้มันโหดร้ายและเจ็บปวดสำหรับเธอถ้าครูไม่มาช่วยชะตากรรมของเธอคงไม่ต่างอะไรกับพลอยพุ่มและแล้วเมื่อเธอเปิดกระเป๋านักเรียนดูปรากฏว่าได้มีนิทานอีสปเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเธออย่างปริศนาเธอเลยเปิดอ่านหนังสือเก่าซึ่งมันก็น่าจะเป็นนิทานธรรมดาไม่ว่าจะเป็นเด็กเลี้ยงแกะกระต่ายกระเต่ามันเป็นนิทานทั่วไปที่เด็กอย่างเราๆเคยได้ยินจนกระทั่งมาในเรื่องของราชสีห์กับหนูเริ่มต้นเรื่องมันก็เหมือนเรื่องราวทั่วไปที่มีราชสีห์เจ้าป่าตัวหนึ่งที่หยิ่งผยองหลับไหลอยู่ใต้ต้นไม้แล้วหนูอีกตัวหนึ่งที่เล่นซุกซนเธออ่านมาเรื่อยๆจนกระทั่งณดินแดนอันแสนโดดเดี่ยวอ้างว้างไร้ซึ่งผู้คนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใช้ชีวิตของเธออยู่ในดินแดนแห่งนั้นดินแดนที่ทุกคนภาพประกอบเริ่มขยับเขยื้อนอย่างน่าอัศจรรย์และเรื่องเล่านั้นก็นำพาตัวเธอสร้างภาพนิมิตมาที่ห้องน้ำซึ่งเด็กผู้หญิงที่ไร้ญาติขาดมิตรโดดเดี่ยวและอ้างว้างนั่นก็คือพลอยพุ่มเธอได้รับการเชื้อเชิญให้มาอย่างห้องน้ำนี้เพื่อมาเจอกับของเซอร์ไพรส์เนื่องในโอกาสวันเกิดสุดาและผองเพื่อนได้เอาขนมฝรั่งมาเสิร์ฟนั่นคือเค้กที่มีเทียนปักอยู่ขอให้พลอยอธิษฐานในสิ่งที่หมายปองก่อนจะเป่าเทียนทุกอย่างดูเหมือนงานเซอร์ไพรส์ทั่วไปแต่แล้วเปล่าเลยสุดามาเพื่อกลั่นแกล้งเพราะว่าในเค้กชิ้นนี้ได้มีหนูตายสุดา นำเค้กมาโปะหน้าพลอยพุ่มหัวเราะสะใจอย่างสนุกสนานการแกล้งคนกดขี่ผู้ที่ต่ำกว่าทำให้สุดาและเพื่อนจอมเกเรมีความสุขซึ่งนั่นต้องแลกมาด้วยการย่ำยีความรู้สึกรักความรู้สึกของคนเป็นเพื่อนอย่างพลอยที่ถูกหักหลังทว่าการมีเพื่อนแบบพวกมันเป็นของขวัญที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตสุดาได้ขังเธอไว้ด้านในเพื่อนที่ไม่ต่างอะไรกับงูเห่าที่สุดท้ายก็แหวงกัดหลอกให้เราตายใจฉากหน้าเป็นมิตรภาพแต่เบื้องหลังนั้นช่างโสมมพลอยพุ่มต้องดิ้นรนอยู่ในห้องน้ำนี้นานเป็นเดือนจนสุดท้ายเธอไม่เหลืออะไรจะกินจึงยอมกินซากหนูสุดท้ายก็อ้วกแตกอ้วกแตงเธอทนความทรมานนี้ไม่ได้ได้แต่เขียนระบายความรู้สึกลงไปในนิทานอีสปเพื่อนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเพื่อนที่พูดจาเหยียดหยามให้แก่กันเพื่อนที่อยากให้ตายเพื่อนหรือสุดท้ายพลอยพุ่มที่คับแค้นใจในมิตรภาพอันจอมปลอมเธอได้ใช้ดินสอในมือปาดคอตัวเองเพื่อให้ดับดิ้นไปดีกว่าอยู่เพื่อทรมานและเมื่อเธอได้ตายลงไปเธอยังเขียนเรื่องราวการตายของเพื่อนที่เธอรักให้ตายตกไปตามกันซึ่งนั่นก็ทำให้สายป่านต้องผวาพะวงกับนิมิตประหลาดที่เธอต้องประสบพบเจอและในวันต่อมาสายป่านเลยเอาเรื่องนี้มาปรึกษาครูนารินซึ่งครูนารินก็ได้เล่าต่อว่าหลังจากนั้นสุดาและผองเพื่อนก็ได้ถูกจับกุมตัวสู่ห้องขังเพื่อรับโทษทางกฎหมายแต่แล้วพวกเธอกลับเข่นฆ่ากันเองในห้องขังเป็นไปตามหนังสือที่พลอยพุ่มได้เขียนเอาไว้ซึ่งนั่นก็แปลว่าสิ่งที่เขียนลงไปในหนังสือจะเกิดขึ้นจริงซึ่งครูก็ตอบได้แค่ว่าสำหรับครูครูเชื่อว่าเรื่องเล่าพวกนี้มันมีอยู่จริงเพราะแล้วถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงก็คงไม่มีใครเขียนเล่าแต่ครูก็เอะใจว่าสายป่านมาถามเรื่องนี้ทำไมสายป่านก็อ้างเหตุผลเฉยๆว่าแค่อยากรู้อยากเห็นแต่ท่าแท้ในใจเธอเธอเริ่มบันดลจิตบันดลใจอยากใช้หนังสือนี้เต็มทนมันไม่ต่างอะไรกับเดธโน้ตที่อยู่ในมือของคิระซึ่งทีแรกเธอก็ยังไม่คิดจะลงมือได้แต่รอเวลาหรือโอกาสที่เหมาะสมแต่แล้ววันแล้ววันเล่าหนังสือเล่มนี้กลับดึงดูดเธอเข้าใกล้ถึงแม้เธอจะไม่จับปากกาเรื่องราวมันก็ถักทอด้วยตนเองซึ่งมันก็เต็มไปด้วยสีแดงแดงฉานหน้าเต็มกระดาษดังกับว่ามีผู้คนหลายล้อมตัวเธอเชื้อเชิญให้เธอนั้นได้เขียนเรื่องราวลงไปซึ่งสายป่านก็ยังไม่รู้ว่ารอบกายเธอนั้นมีผู้คนอยู่มากมายรอคอยให้เธอเข้ามาสู่ในวัฏจักรเดียวกันและแล้วเวลานั้นก็ได้มาถึงเวลาที่สายป่านเก็บความคับแค้นเอาไว้ในใจไม่อยู่เธอเลยเริ่มเขียนว่ากาลครั้งหนึ่งณโรงเรียนหญิงล้วนที่แสนน่าเบื่อเด็กสาวผู้หนึ่งที่ทนเห็นเหตุการณ์ทุเรศทุเรศตรงหน้าไม่ไหวจึงตัดสินใจ ยื่นมือเข้าช่วยเธอถักทอเรื่องราวจากความรู้สึกเวลาไหลผ่านโดยที่เธอไม่รู้ตัวเรื่องราวสานต่อจนจบที่ใดไม่รู้รู้ตัวอีกทีก็หมดคาบเรียนเสียแล้วซึ่งเธอก็คิดจะไปคืนหนังสือนี้ณห้องสมุดแต่แล้วอีแก้วก็ได้มาหาเรื่องเธอจนได้เห็นว่าสายป่านได้เขียนเรื่องเล่าลงไปในหนังสือนี้ซึ่งแก้วก็โมโหคิดว่าเธอนั้นงมงายเลยกลั่นแกล้งเธอต่อหน้าผู้คนก่อนจะเปิดอ่านนิทานและหัวเราะอย่างสนุกมึงมันน่ารำคาญชิบหายอีแก้วกูเกลียดมึงแก้วได้อ่านก็ยิ่งชอบใจมีคนเกลียดเธอมีความสุขเลยอ่านออกเสียงอย่างเพลิดเพลินว่าอีแก้วกูเกลียดมึงเมื่อไหร่มึงจะตายไปสักทีคนสันดานชั่วอย่างมึงมันไม่ตายดีหรอกแก้วคิดว่าสายป่านงมงายนี่สินะคนอ่อนแอทำอะไรไม่ได้ก็ระบายกับหนังสือซึ่งเหตุการณ์นั้นผู้คนรอบด้านไม่มีใครสักคนยื่นมือมาช่วยสายป่านเพราะว่าแก้วตะโกนเอาไว้ว่าอย่าเสือกและถ้าใครเอาเรื่องนี้ไปบอกครูต้องเจอดีแน่คนชั่วอย่างแก้วมันไม่รู้ผิดถูกเพียงแค่รู้ว่าแกล้งแล้วสะใจเลยคว้ากรรไกรจากเพื่อนเพื่อมาตัดผมให้กับสายป่านทรงใหม่ให้สวยเดะซึ่งสายป่านก็เจ็บปวดร้าวไม่ใช่แค่ทางกายแต่จิตใจที่แหลกเหลวโดนฉีกหน้าท่ามกลางผู้คนความสวยความงามใครก็รักใครผมอุตส่าห์ไว้มาเป็นปีอีเวนี่มาตัดอย่างง่ายดายความโกรธได้ครอบงำตัวเธอจนได้มีมือหนึ่งยื่นหนังสือนิทานอีสปมาเข้าใกล้มือเธอซึ่งสายป่านก็คว้ามันเอาไว้และเขียนต่อไปให้มันหนักยิ่งกว่าเดิมเธออดกลั้นความรู้สึกเศร้าเจ็บปวดหลังจากที่ระบายลงไปเธอก็โล่งใจมากขึ้นโดยที่หารู้ไม่ว่าการกระทำของเธอนั้นได้นำพาชีวิตมาถึงจุดเปลี่ยนเพราะว่าในค่ำคืนนั้นสายป่านได้เจอกับแก้วแต่แก้วนั้นไร้สติเพราะว่าพลอยพุ่มได้มาช่วยจัดการกระทืบย้ำตีนมันก่อนจะใช้กรรไกรปาดคอให้สายป่านได้เห็นตามตาเพราะว่าในหนังสือมันถูกเขียนไว้อย่างชัดเจนกูขอให้มึงเจ็บเจียนตายมากกว่ากูร้อยเท่าและเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตายความตายได้มาเยือนแก้วเอาซะสายป่านผู้ที่เห็นเหตุการณ์คนเดียวว่าผีมันดุร้ายแค่ไหนเธอก็เกิดหวาดกลัวและสติแตกเลยมาคลำหาหนังสือในห้องสมุดแต่แล้วหนังสือนั่นก็ได้เปิดเจอหน้าหนึ่งซึ่งนี่เป็นคำอธิษฐานของนารินปิ่นทองคำเรื่องของครูที่เธอคิดว่าดีมันดากว่าที่เธอคิดเยอะนั่นก็เพราะว่าครูผู้ชายที่หายตัวไปแท้จริงนั้นถูกซุกซ่อนไว้บนเพดานและน้ำที่ไหลลงมามันไม่ใช่แค่น้ำจากห้องน้ำชั้นบนมันเป็นน้ำจากซากศพที่หล่นลงมาต่อหน้าเธอภาพที่ไม่น่าอภิรมไม่แปลกใจเลยที่เธอจะได้กลิ่นสารเคมีในห้องนี้เพราะมันมีไว้เก็บรักษาศพไม่ให้เน่าเปื่อยและสายป่านก็ได้เจอเข้ากับตัวการที่เฝ้าห้องนี้อยู่เสมอนั่นคือครูนารินครูเลยบอกว่าเธอไม่ต้องกลัวครูเพราะว่าชะตากรรมของเธอก็ไม่ต่างอะไรกับครูเธอคงได้อ่านเรื่องของครูแล้วใช่ไหม ครูหญิงท่านหนึ่งได้เข้าบรรจุในโรงเรียนแห่งใหม่หวังว่าจะเจอเพื่อนครูที่ดีแต่เธอกลับต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพราะเธอนั้นไม่เป็นที่พึงพอใจของครูท่านอื่นเธอถูกใส่ร้ายนินทาวันแล้ววันเล่าจนกระทั่งเธอได้เจอกับครูชายท่านหนึ่งที่มามอบความรักและมิตรภาพให้เธอคิดว่าเขานั้นจะเป็นเพื่อนแท้ที่จริงใจแต่เขาคนนั้นกลับข่มเหงเธอย่ำยีเธอในห้องสมุดแห่งนี้ทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจเธออยากตายไปแต่เธอยังตายไม่ได้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่สมควรตายคือคนระยำอย่างมันไม่ดีหรือสายป่านมันไม่สมควรได้รับเหรอทำไมทำหน้ายิงนั่นแหละสายป่านสายป่านที่กำลังหวาดกลัวครูเพราะครูตรงหน้าไม่ต่างอะไรกับฆาตกรครูเลยย้ำเตือนว่าเธอก็เกลียดเด็กนั่นจนอยากให้มันตายเลยไม่ใช่หรอถึงแม้สายป่านจะบอกว่าหนูไม่อยากให้แก้วตายแต่เธอก็เขียนลงไปเอาไว้ในสมุดแล้วและผลของคนที่เขียนเรื่องราวลงไปในสมุดนั้นต้องแลกร่างกายและวิญญาณให้กับคำอธิษฐานที่เขียนเอาไว้เพราะว่าครูนารินหลังจากนั้นเธอได้เจอกับพลอยพุ่มหญิงสาวที่โดนเพื่อนกลั่นแกล้งและหักหลังเด็กหญิงที่โดดเดี่ยวปรารถนาอยากมีเพื่อนแท้ที่เข้าใจและคอยอยู่เคียงข้างเธอนารินเข้าใจความรู้สึกของพลอยพุ่มผู้ที่โดนหักหลังจากหมู่เพื่อนเลยมาชักชวนเธอเป็นเพื่อนโดยที่นารินก็ไม่อาจปฏิเสธและครูก็ดีใจที่สุดท้ายสายป่านก็ยอมเขียนเรื่องเล่าให้กับคนที่เธอไว้ใจถึงแม้มันจะเป็นผีก็ตามเพราะว่าสำหรับครูครูย้ำเตือนกับสายป่านอยู่เสมอว่ามีอะไรก็เล่าให้ครูฟังอย่าเก็บไว้เพียงคนเดียวและครูก็เริ่มคลั่งอย่างกระโดนสิงสู่แต่สายป่านไม่อยากให้เรื่องมันจบแบบนี้ครูเลยตะโกนบอกว่าอีตอแหลแกก็อยากให้มันเกิดขึ้นมึงมันอยากให้มันตายพอเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตายมึงเป็นคนเขียนในหนังสือฉันแค่ทำให้ความพัฒนาของเธอให้มันเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเท่านั้นเองให้มันเจ็บปวดเป็นร้อยเท่าพันเท่าไม่เป็นไรฉันจะอยู่เป็นเพื่อนกับเธอตลอดไปนะสายป่านไม่รู้ว่าประโยคนั้นออกมาจากปากครูหรือเป็นความรู้สึกของพลอยพุ่มกันแน่เพราะว่าครูณตอนนี้ได้เริ่มกลายร่างสภาพร่างกายไม่เหลือเขาความเป็นมนุษย์มือและเท้ามากมายโอบล้อมรอบตัวเธอก่อนจะกระซวกเข้ามาในปากของสายป่านทะลุทะลวงเข้าไปในลำคอและหญิงสาวผู้นั้นก็ได้สมปรารถนาได้มีเพื่อนที่อยู่เคียงข้างเธอจนเวลาผ่านล่วงเลยมาถึงพ.ศ. 2565 ณ ห้องสมุดแห่งนี้สายป่านได้ยื่นหนังสือนิทานอีสปให้กับเด็กคนต่อไปด้วยรอยยิ้มเพื่อหวังว่าพวกเธอจะได้มีเพื่อนเพิ่มและแล้วตอนที่ 4 ก็ได้จบลงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตอนนี้เช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย